สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอูก็จะมาทำเป็นแซนด์วิชสดนะคะทุกคนวันนี้อูจะใช้เป็นแซนด์วิชสดหน้าไส้กรอกนะคะ หลังจากที่อูเวฟไส้กรอกเสร็จแล้วทำให้เขาสุกแล้วนะคะอูก็นำไส้กรอกของอูมาหั่น วันนี้หน้าของเราก็คือไส้กรอกกับ ไอโบโลน่านะคะ อูอูขอเรียกเป็นโบโลน่าเนาะนะคะหลังจากนั้นอูก็หยิบน้ำสลัดสูตรส่วนตัวของอูเองนะคะทุกคน หยิบขนมปังมาหนึ่งแผ่นปาดน้ำสลัดตุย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 อูชอบฉ่ำๆนะคะส่วนตัว มันจะได้อร่อยเนาะ หลังจากที่ห่างหายการทำแซนด์วิชสดขายมาเป็นเวลาสองปีมาดูการจัดลูกชิ้นของอูนะคะมาดูการจัดว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง หลังจากเรียงไส้กรอกเสร็จแล้วอูก็จะใช้ขนมปังทาด้วยน้ำสลัดแซนด์วิชสดของอูเอง ประกบเข้าไป ตามด้วยน้ำสลัดอีกรอบนึง ทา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 ปาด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 ให้มันทั่วนะคะทุกคน นี่เลยฉ่ำๆไปเลยจ้ะแม่ หลังจากนั้นอูก็จะใช้ผักนะคะวันนี้อูขอใช้เป็นผักกาดค่ะผักกาดหอมนะคะพูดผิดผักกาดขาวมะผักกาดหอมนะคะทุกคน นี่เลยใส่ใส่โปะลงไปแล้วก็ตามด้วยโบโลน่า ทามุมนิดนึงนะคะเพื่อที่เขาจะได้ประกบกัน เพราะตอนนั้นอูทำขายอูจำได้อูทำแบบนี้แหละ <laughs> โอ้แม่เจ้าไม่อยู่จ้า ชิ้นที่สอง วางลงไป เอาเอาเอามีการวางผิดด้านไม่เป็นไรกลับใหม่ เสร็จแล้วตามด้วยแซนด์วิชแผ่นที่สามนะคะ ทาด้วยน้ำสลัดทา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  เสร็จแล้วประกบนะคะทุกคน ประกบเขาลงไปมาดูกันว่าเราหลังจากที่ห่างหายการทำแซนด์วิชสดมาเป็นเวลาสองปีมาดูกันว่าฝีมือการหั่นแซนด์วิชของอุมันจะยังได้อยู่ไหม มีดก็เล่มเล็กไปนิดนึงเพราะว่าเป็นมนุษย์คอนโดนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็หั่นค่ะชึกชึกชึกมาดูกัน ใช้ความพยายามนิดนึงนะอุใช้ความพยายามนิดนึง จากนั้นมาดูกันทุกคนมันได้อยู่หน้าตาสวยฝีมือการหั่นยังเรียบอยู่นะคะอุซี่ วันนี้อาหารว่างของอุก็จะเป็นแซนด์วิชสดหน้าไส้กรอกและโบโลน่านะคะ